สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับหมู่มาร์ค ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับพี่น้องเอ้า มื้อนี้ก็ได้แกงภาพยนตร์ใส่ขี้เหล็กนะครับพี่น้องเนาะ อันดับแรกเราก็ต้มน้ำยานางก่อนเลยนะครับพี่น้องเนาะ ในระหว่างรอน้ำเดือดผมก็ทำการซอยภาพยนตร์เลยนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ต้มมาแล้วล่ะภาพยนตร์ก็ได้อ่อนๆอยู่ซั่นเพิ่นว่า น้ำยานางก็เริ่มเดือดแล้วพี่น้องเราก็ทำการใส่ขี้เหล็กลงไปนะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ลำดับต่อไปนะครับเนาะผมก็เลยทำการตำเครื่องเนาะครับเนาะตะไคร้หมากเผ็ดหอมแดงเนาะครับเนาะ ก็ทำการตำให้เข้ากันมุ่นอุ้ยปุ้ยนะครับเนาะพอประมาณนะครับเนาะพี่น้องเอา ต่อไปเราก็ทำการใส่เครื่องลงไปนะครับเนาะที่เราตำไว้แล้วนะครับเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะโขลกโขลกโขลกนะครับเนาะ ถึงขั้นทีเด็ดแล้วนะครับเนาะใส่ภาพยนตร์ลงไปเนาะครับเนาะพี่น้อง บาดเหนียว ใส่ลงไปภาพยนตร์ก็ลายคักมือเหนียว เอาพี่น้องไผมักนัวมักเค็มก็ใส่ลงไปบาดนี้น้ำปูน้ำปลาผงชูรสชูรสปลาดงปลาแดกว่าไปนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้